ครับ สวัสดีครับ วันนี้ผมนะครับ ก็จะมาแชร์ในส่วนของเรื่อง voltage drop นะครับ หรือว่าแรงดันตกคร่อมนะครับ ตามบาร์นะครับ ว่ามันคืออะไรนะครับ วันนี้ก็จะเอาความเข้าใจของผมนะครับมาแชร์นะครับ ซึ่งอันนี้เป็นทฤษฎีของ เอ ไอ นะครับ ข้อมูลทางโลกออนไลน์นะครับ มา reference ในคลิปนี้นะครับ ก็ volt drop หรือแรงดันตกคร่อมเนี่ยมันคือการลดลงของศักย์ไฟฟ้าหรือว่าแรงดันไฟฟ้าหนึ่ง เพราะว่าเมื่อมีกระแสไฟฟ้าไหลผ่าน มันก็จะไหลผ่านตัวโหลด หรือว่าไหลผ่านสายไฟนะครับ ซึ่งสายไฟกับโหลด หรือว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าเรามันก็จะมีค่าความต้านทานค่าหนึ่งนั่นเองครับ มันจะทำให้เกิดการโวลต์ drop นะครับ ก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวก็จะมาอธิบายนะครับว่ามันคืออะไรตามตัวอย่างที่ผมยกมานะครับอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างที่ผมทำมาเพื่อให้เข้าใจง่ายนะครับ ว่าโวลต์ drop มันคืออะไรครับ ในวงจรของไฟฟ้านะครับ อันนี้ผมจะยกตัวอย่างเป็นวงจรของไฟ ดี ซี ครับผม การที่จะเกิดโวลต์ drop ก็สามารถเกิดได้ในวงจรอนุกรมนะครับ ขนานก็เกิดได้แต่ว่าตามโหลดจะไม่ไม่ลดทอนนะครับ จะลดทอนแค่ระยะสายเฉยๆสายจะมีผลต่อวงจรขนานเฉยๆครับ แต่ว่าที่มีผลมากที่สุดก็คือเป็นวงจรอนุกรมนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าโวลต์จะ drop ตามโหลดแต่ละตัวเลยนะครับ แต่ผมจะมาอธิบายนะครับ ในที่นี้ก็คือในที่นี้ผมยกตัวอย่างมาก็คือมีแหล่งจ่าย ยี่สิบสี่ โวลต์ ดี ซี นะครับ วงจรเรา แล้วก็มีสายไฟนะครับ สายบวก ห้า เมตร แล้วก็มีในส่วนของโหลด โหลดในที่นี้ของเราเป็นพัดลมนะครับ ก็สเปคของมันก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์ ก็คือตัวพัดลมเนี้ยกำหนดมาแล้วว่ามันกินกระแสที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์นะครับ โดยอุปกรณ์ต่างๆ ไม่ว่าจะอะไรนะครับ มันก็จะกำหนดมาเองว่ามันจะกินกระแสเท่าไหร่นะครับ ภายในโหลดไอ้ภายภายภายในวงจรนะ มันจะกินกระแสเท่าไหร่ ในส่วนของ max min นะครับ เป็นค่าการทำงานนะครับ ต่ำสุด แล้วก็สูงสุดนะครับ เป็น range นั่นเองครับ คืออุปกรณ์ตัวพัดลมเนี่ย มันสามารถทำงานได้ต่ำสุดที่โวลต์ สิบแปด โวลต์นะครับ ก็คือถ้าต่ำกว่า สิบแปด โวลต์ ก็คือมันจะไม่สามารถทำงานได้ แล้วก็สูงสุดของมันก็คือ ยี่สิบหก โวลต์นะครับ ดี ซี ก็คือถ้าสูงกว่านี้ก็อาจจะเป็นเอฟเฟกต์ต่อตัวพัดลมนะครับ อาจจะขดลวดไหม้อะไรประมาณนี้ครับ โหลดเกินนะครับ ประมาณนั้นครับ ในส่วนของนี้ผมในส่วนของตัวเลขนี้ผมยกมายกตัวอย่างมาเฉยนะ ในส่วนของ ของจริงนะครับ ก็จะมี range ของตัวอุปกรณ์นั้นๆเองครับ ว่ามันต่ำสุดสูงสุดได้ที่เท่าไหร่ ครับในส่วนของสายลบนะครับ สายในฝ่ายสายสายไฟของ วงจรไฟ ดี ซี นะครับ ก็จะมีสายบวก ไปหาโหลด แล้วก็สายลบกลับ กลับไปนะครับ มีทั้งไปแล้วก็กลับนะครับ ในที่นี้ผมยกตัวอย่าง reference นะครับ ใน ที่นี้มากับสายนะครับ ก็คือ เนี้ยที่เราใช้เนี่ยเป็นสาย หนึ่งจุดห้า นะครับ แล้วก็ สาย หนึ่งจุดห้า นะครับ มันจะ reference ที่ เท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามสาม โอห์มต่อเมตรนะครับ อันนี้ขนาดสาย ค่านี้ก็คือต่อเมตร ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสามสาม โอห์มนะครับ ต่อเมตรนะครับ แต่ในที่นี้เรามีทางไปและกลับ เป็น สิบ เมตรนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นการคำนวณนะครับ ในส่วนของการคำนวณหาโวลต์ drop นะครับ เราก็จะใช้สูตร V เท่ากับ I ส่วน R นะครับ เป็นสามเหลี่ยม นะครับ ในส่วนนี้เป็นสูตรพื้นฐานของทางไฟฟ้านะครับ ถ้าใครไม่ได้ใช้นานๆหรือว่า ไม่ได้คุ้นชินก็อาจจะหลงลืมกันได้นะครับ ก็จะมาแชร์กันใหม่ ในการหาโวลต์นะครับ โวลต์ drop นะครับ เราก็จะใช้สูตรการหาโวลต์เนี่ย ตัวนี้ที่มันวงกลมนะ ก็คือเราต้องมี I แล้วก็ R นะครับ แต่ในที่นี้วงจรเมื่อกี้เรามีแค่ V กับ I นะครับ ซึ่งมันยังไม่ครบฟังก์ชันของการหาโวลต์นะครับ เราก็จะไปหาเรามี V กับ V กับ I นะครับ เราก็จะใช้ในส่วนนี้ไปหา R ก่อนนะครับ เพื่อที่จะให้มันครบฟังก์ชันของการหาโวลต์นะครับ ตามอันนี้นะครับ เป็นการหา R ของ ตัวพัดลมนะ ซึ่งเรามีแหล่งจ่าย ยี่สิบสี่ โวลต์ อันนี้เป็นสเปคที่ผมบอกไปตามตัวอย่างเมื่อกี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์นะครับ เป็นกระแสการกินกระแสของ พัดลมตัวนี้นะครับ แล้วก็คำนวณมาหารกันนะครับตามส่วนตัว R หารกันก็จะได้ หนึ่งร้อยหกสิบ โอห์มนะครับ ตามมาในส่วนของสายไฟนะครับ ที่ว่าไปแล้วก็กลับนะครับ มี รวมแล้วระยะทาง สิบ เมตรนะครับ นะครับ reference สายตามนี้ ในส่วนของการคำนวณหาโอห์มของ สายไฟนะครับ สิบ เมตรที่ไปและกลับ ตอนนี้เรามี reference ของโอห์มแล้วนะครับ ตาม table ของ สายไฟแล้วกัน ตาม table ของ สายไฟเราหาสามารถดู ได้ทางอินเทอร์เน็ตนะครับ อันนี้ผม ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะครับ ก็คือเราเอา สิบ เมตรเราเนี่ยมาคูณกับตัวค่าโอห์มของ ต่อเมตร ของขนาดสาย หนึ่งจุดห้า นะครับ ปึ๊บ มันก็จะได้ที่ ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม โอห์ม ตอนนี้เราได้ ค่าความต้านทานของสายไฟ สิบ เมตรนะครับ ที่ว่าไปและกลับ ต่อไปนะครับ เป็นการหาโวลต์ drop เราจะใช้สูตร V เท่ากับ ไอ อาร์ นะครับ เราจะ หา V แล้วทีนี้ เพราะว่าเราได้ I กับ R แล้ว เรานำกระแสนะครับมาคูณกับตัวต้านทานนะครับ ค่าความต้านทานนะ ก็คือกระแสเนี่ยก็คือกระแสของวงจรนี้ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์ นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ ค่าความต้านทานนะครับ ก็จะเป็นค่าความต้านทานของสาย สาย สิบ เมตรเนี่ยก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม โอห์ม นะครับ ทีนี้เราก็จะได้ออกมาละ เราเราเราก็จะได้ค่าโวลต์ออกมา อันนี้คือ ค่าความต้านทาน เอ้ยค่าแรงดันที่ตกคร่อม ความต้านทานของตัวสาย สิบ เมตรเนี่ยก็คือ สิบ เมตรเนี่ยมัน มีแรงดันตกคร่อมที่เท่านี้ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้าเก้าห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ การหาง่ายๆก็คือเรานำ โวลต์ drop ที่ drop จากสาย สิบ เมตรเนี่ย มาลบกับแหล่งจ่าย ยี่สิบสี่ โวลต์โดยโดยตรงนะครับ มันก็จะได้มาที่ค่าโวลต์เท่านี้ อ่าแสดงว่า ตัวนี้ตัวที่เราคำนวณมาเมื่อกี้ นะครับ มันคือค่าโวลต์ drop ของ ตัวสายที่เราได้มาเมื่อกี้ แล้วเราก็นำมาลบกับตัวแหล่งจ่ายนะครับ มันก็จะได้เท่านี้ได้ที่ผม เป็นบล็อกสีเทานะครับ แสดงว่าโวลต์ที่เหลือ จากการ drop ของสาย สิบ เมตรเนี่ย มันก็จะ เอาไปใช้ที่อุปกรณ์ที่ ยี่สิบสาม โวลต์จุดเก้าแปดศูนย์นะครับ โดยที่เราจะมาดู max min นะครับว่า ยี่สิบสาม เนี่ยมันอยู่มันมันมันเลยหรือว่ามันต่ำกว่า range ตัวอุปกรณ์ที่สามารถทำงานได้ไหมนะครับ ในที่นี้นะครับมันยังไม่เลยนะครับ ก็คือตัวพัดลมจะหมุนใช้งานได้ปกติ ครับ อย่างที่ผมบอกนะครับ ถ้ายิ่งตัวเนี้ยยิ่งยาวๆ สายยาวๆ ค่าโวลต์ drop ก็จะเยอะ ตัวนี้ก็จะเหลือน้อย ถ้าน้อยกว่า สิบแปด หรือว่ามากกว่า ยี่สิบหก ก็จะเอฟเฟกต์ต่อตัวอุปกรณ์นะครับ ครับ ในส่วนต่อไปก็เป็น การยกตัวอย่างของ วงจรที่มีโหลด สาม ตัวนะครับ เราขอใช้เลเซอร์ก่อนครับ นี่ครับ ได้แล้ว ก็วงจรที่มีโหลดอยู่ สาม ตัวนะครับ ในที่นี้มีพัดลมอยู่ สาม ตัวนะครับ อ่า สเปคเดียวกันเลย ก็คือกินกระแสที่ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์ ตัวที่สามก็ ศูนย์จุดหนึ่งห้า แอมป์ max min ก็เท่ากันเลยนะครับ ในส่วนของวงจรเนี่ย เราใช้สายเท่าเดิม สาย เท่าเดิม ความยาวระยะทางเท่าเดิมนะครับ ก็คือ สิบ เมตร เราได้โวลต์ drop ของสายมาแล้วนะครับ จากวงจรก่อนหน้านี้ ก็คือวงจร ตัวพัดลมตัวเดียว แต่ในที่นี้คือ วงจร ที่มีโหลด สาม ตัว หรือว่าพัดลม สาม ตัวนะครับ มันจะเห็นผลยังไง เรามาชมกันนะครับ ครับ ในส่วนของสูตรการหาโวลต์ drop หรือว่าแรงดันตกคร่อมก็คือสูตร วี ไอ อาร์ เหมือนเดิม นะครับ ส่วนนี้ก็ ถ้าจำเป็นก็ พยายามทบทวนนะครับ เพราะว่าไฟฟ้าได้ใช้บ่อย ใช้เรื่อยๆใช้ตลอด ครับ ในส่วนของพัดลมนะครับ แต่ละตัวเราคำนวณมาแล้วจากวงจรก่อนหน้านี้ก็คือ ได้ค่าความต้านทานที่ หนึ่งร้อยหกสิบ โอห์มนะครับ ดังนั้นเรามี พัดลมอยู่ สาม ตัว เราต้องหา R รวมนะครับ ก็คือ ความต้านทานของ พัดลมตัวหนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม มาบวกกัน เพราะว่าวงจรนี้เป็นวงจรอนุกรมนะครับ เราก็จะเอา หนึ่งร้อยหกสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบ บวก หนึ่งร้อยหกสิบ เพราะว่าสเปคเท่ากันหมดนะครับ มันถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แต่ถ้า เป็นโหลดที่แรงใจอื่น เอ้ย เป็นโหลดที่ สเปคอื่น สมมติกินที่ อ่า ศูนย์จุดสองห้า แอมป์ อะไรแบบนี้ มันก็จะค่าความต้านทานเปลี่ยนนะครับ ก็ในที่นี้ สเปคเหมือนกัน เราได้มาแล้ว R รวมเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ โอห์ม ครับ แล้วก็ ในส่วนนี้นะครับ ก็จะเป็น โวลต์ drop ของตัวสายไฟนะครับ ก็คือ โวลต์ drop ของสายไฟมาลบกับ แหล่งจ่าย ยี่สิบสี่ โวลต์ของเรานะครับ เราก็จะเหลือโวลต์เท่านี้ที่เอาไปใช้งานครับ ก็คือ โวลต์ที่ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเก้า มันถูกเอาไป มันถูกตกคร่อมโดยสายไฟไปแล้ว ก็คือที่จะเหลือใช้งานกับโหลดจริงๆ ก็คือ ยี่สิบสามจุดเก้าแปด นะครับ คือตัวนี้ ครับ เรานำ ยี่สิบสามจุดเก้าแปด โวลต์ที่ลบกับโวลต์ตกคร่อมของตัวสายไฟ มาหารกับสาม หารสาม เพราะว่าเรามีทั้งหมดโหลดทั้งหมดสามตัวนะครับ มันก็จะถูกแบ่งโดยเฉลี่ยเท่ากันนะครับ เพราะว่าแต่ถ้าแต่ถ้าแบบอ่าโหลดคนละสเปค ว่ากินกระแสต่างกัน เราจะนำมาหารสามไม่ได้นะครับ เพราะว่ามันจะไม่ได้ถูก แบบมันจะไม่ได้ถูกแบ่งเท่ากันนะครับ ประมาณนั้น แต่นี้เป็นเพียง การสาธิตโหลดที่เท่ากันนะครับ เรานำมาหารสามมันก็จะได้โวลต์ที่เท่านี้นะครับ เจ็ดจุดเก้าเก้าสามสามห้า โวลต์ ดี ซี นะครับ อันนี้คือ โวลต์ที่ถูกหารมาจาก ตัวนี้นะครับ คือ ถูกหารมาแล้วก็จะเหลือ เจ็ดจุดเก้าเก้าสามสามห้า โวลต์ ดี ซี อันนี้เป็นนี่ครับ มันจะถูกแบ่งนะครับ โวลต์ตกคร่อมตรงนี้ ตรงพัดลมตัวนี้ก็จะเหลือเท่านี้ ตกคร่อมตัวนี้ตัวที่สองก็จะเหลือเท่านี้ครับ ที่เราหาสูตรจากเมื่อกี้นะครับ มันจะเท่ากันหมดเพราะว่า มันสเปคเดียวกันกินกระแสเท่ากัน ค่าความต้านทานเท่ากัน แต่ถ้าค่าความต้านทานเปลี่ยน โวลต์ทั้งสามจุดเนี่ยก็จะเปลี่ยนนะครับ โวลต์ทั้งสามจุดนี้ก็จะเปลี่ยน ถ้า ตัวนี้ได้มาก อันนี้ก็จะเหลือน้อยลง น้อยลงไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณนั้น แล้วก็ โวลต์ของตัวสายไฟสิบเมตรก็จะได้เท่านี้นะ ไอในวงจรเนี้ย ที่มีโหลดสาม สามตัวเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าความแตกต่างก็คือโวลต์ตรงโวลต์ drop มันน้อยลงนะครับ เพราะว่ามันมีหลาย point นะครับ หลาย point แล้วก็ จะเห็นได้ว่า มันต่ำกว่า min นะครับ min min ที่ค่า min ที่ ตัวอุปกรณ์เนี่ยสามารถทำงานได้ก็คือต่ำกว่า สิบแปด ก็คือ ตัวพัดลมทั้งสามตัวเนี่ยคือจะไม่ทำงานนะครับ ครับ ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ถ้ายิ่ง เปรียบเสมือนอ่าสมมติ ยกตัวอย่างนะครับ การใช้สายไฟเนี่ย ก็คือมีพัดลมหนึ่งตัว ลากไปที่หน้างาน ไกลๆนะครับ และเปรียบเสมือนสองตัวนี้เป็นสายไฟนะครับ ที่มาบวกกับไอตัวสิบเมตรเนี่ย ก็คือของเดิมเนี่ยเท่าไหร่นะ ของเดิมมีประมาณ อ่าเนี่ย ศูนย์จุดหนึ่งสามสาม โอห์มนะครับ เรามาบวกกับ อ่า ร้อยหกสิบ บวก ร้อยหกสิบ เป็น สามร้อยยี่สิบ โอห์มลอง ลองมาบวกกันค่าโอห์มมันก็จะเยอะขึ้นนะครับ การ drop ของสายมันก็จะมากขึ้น ถ้านับตัวโหลดสองตัวนี้นะครับ เป็น เป็นอ่า เป็นสายไฟ แล้วก็มีตัวพัดลม ตัวพัดลมเดี่ยว โวลต์ที่ไปใช้งานจริงมันก็จะได้แค่ เจ็ดจุดเก้าเก้าสามสามห้า โวลต์เองนะ ซึ่งพัดลมก็จะไม่สามารถทำงานได้ นี่ครับ ถึงเป็นที่มาว่า เราควรคำนวณก่อน การไปใช้งานจริงนะครับ เผื่อเกิดการโวลต์ drop เกิดขึ้นนะครับ ครับวันนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ใครสงสัยอะไรหรือว่ามีข้อสอบถามหรือ คำแนะนำก็สามารถคอมเมนต์ได้นะครับ